ถ้าทุกคนเห็นจะรู้ว่าสถานที่นี้นะคะ เขาใช้ถ่ายทำซีรีส์เยอะมาก
เห็นมากครับ
สวยมากร่มรื่นมาก และแล้วเราก็มาถึงจุดที่ ตอนนี้เขาได้ Michelin Guide ด้วยนะ ถ้าใครเน้นกินอิ่มอะแนะนำ รสชาติ มันจืดๆอะเกี๊ยวมันวัว
ต่างกันนะ
แต่อร่อยจริง ต้องมากิน หน้าตาเปลี่ยนไปพอดีแอบไปฉีดปากมานิดนึงนะคะ เพราะเทศกาลนี้ไม่มีมา3 ปีแล้วตั้งแต่โควิด อันนี้เพิ่งกลับมาคือคึกคักมาก ใครมาตอนนี้ก็คือหาที่นั่งไม่ได้แล้วอะ
남아있는 너의 온기와 너만의 향기, 함께 있던 그 같은 공간도 난 지우고 있어. All I can do is try. 우리만의 시간 뒤돌려봐도 없어지지는 않아.
안녕하세요
บูม BTY พี่มิตร
감 사합니 다
ไหนโปรแกรมเราจะไปทำอะไรกันก่อนครับคุณบูม
มาถึงแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เราต้องไปหาข้าวกินค่ะ
โอเค ไป
อยากกินเกี๊ยวแล้วก็อันนี้บูโกกิ
และนี่ก็คือข้าวหน้าหมูบูโกกิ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 และเกี๊ยวน้ำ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 มื้อแรกที่เกาหลีใช่ไหม ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยววังนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับจักรพรรดิเซโจนะคะ เป็นผู้อะไรนะประดิษฐ์
เราอยู่ที่จัตุรัสอ้าว
เป็นกษัตริย์องค์ที่ 4 นะคะ ของราชวงศ์โชซอน แล้วก็เป็น
น่า
หนึ่งในสองที่ได้ตำแหน่งมหาราช
ข้อมูลแน่นเป๊ะ
우고 있어. All I can do is try. 우리만의 시간 뒤돌려봐도 없어지 지
เอาคนตรงกลาง
มา
는 않 아.
ออกเมย์ต้องไปก่อนนั่นเมย์คนที่
따뜻 한 그 미소 너무 좋았던 날들 두 눈을 감아봐도 Don't wanna let you go, baby. 빗속에 너와 It's so great 난 갇혀 있어. 널 닮은 사람 아무리 찾아도 Think about you, yeah, only you.
และนี่คือแก๊งทัวร์เอื้องเหลืองนะคะ
นี่
หัวหน้าแก๊งผู้นำนะคะ สั่งซ้ายบอกซ้ายสั่งขวาเลี้ยวขวา 안녕하세요 มินิ heart mini heart จิกนิ้วเลย ดูสิจิกนิ้วเลยทำหน้าน่ารักก่อน
어릴 때 원했던 어른이 됐나. Thought I found She's mine. 놓칠까 달렸던 나. Let's just take it slowly.
เมนู original ของเกาหลีนะคะ ไก่ทอดไม่แพ้ชาติใดในโลก
You want to underneath the pressure. Oh, sometimes.
ตอนนี้บุ้งก็กินเสร็จแล้วออกมาจากร้านแล้วนะคะ ร้านนี้ก็คือชื่อร้านบกชอน Ginseng Chicken Soup นะคะ เป็นซุปโสมอยู่แถวฮันอกนะคะ ก็รสชาติก็ถือว่าอันนี้ต้องมาลองเองอะสำหรับบูมรู้สึกว่าเฉยๆนะคะ แต่ว่าร้านนี้เขาได้ Michelin Guide ด้วยนะ ถ้าใครเน้นกินอิ่มอะแนะนำเพราะว่าให้เยอะจริงชามหนึ่งอะบูมว่า3คนก็กินได้นะ คือมันเยอะมากมันเป็นไก่ที่ยัดไส้โสม แล้วก็
มีข้าวอยู่ข้างใน
มีข้าวอยู่ข้างในไม่ต้องสั่งข้าวนะคะ ก็คือถ้าใครไม่ได้ทานข้าวเยอะมากอะคือมันก็ clean เนาะมันเป็นรสชาติแบบว่าจืดๆใส
มันคลีนคือเขาใช้วัตถุดิบดีนะพูดถึงนะ
ๆชามหนึ่ง portion หนึ่งเขาให้ไก่ทั้งตัว ไก่เขาก็แบบนุ่ม แล้วก็เขาล้างไก่สะอาดมาก ไก่ทอดอร่อย แต่ว่าถ้าเทียบกับร้าน Oven Chicken บุมก็ให้โอเว่นค่ะบุมชอบโอเว่น
โอเว่นนี่แบบ
Oven Chicken
ทอดไก่เก่งมากอ่ะเออแบบ
สุดมากจริง ตอนนี้ 19 องศา เห็นไหม outfit วันนี้
Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking
นี่เราก็อยู่ที่หน้าร้าน Basket Travel นะคะ นี่ในสิ่งที่เราสั่งมานะคะ
มาแล้ว
ไหนขอดูหน่อย
มา
สั่งอะไรมา ตัวหนึ่งเป็นช็อกโกแลต pink chocolate สักอย่าง ไม่รู้เขาพูดประมาณนี้ <laughs> ตัวหนึ่งเป็นตัว
ตอนนี้มีกี่บุดีกว่า
seasonal นะคะ ก็คือเป็นตัว crème brûlée อันนี้เขาก็แนะนำมาเราก็เลยเอามา เห็นมันเหลือแค่ 2 ชิ้นสุดท้าย ตัว signature กับตัว best seller ขายหมดแล้วนะคะอันนี้เป็น seasonal นะ ตัว crème brûlée นะคะ
ไม่ทำงาน ทำไมทำ
รสชาติ
ทำหน้างั้นนะ
มันจืดๆอ่ะ
ท็อปปิ้งเป็นน้ำตาล
มันมีเกล็ดน้ำตาลด้วย
เออเฮ้ยตรงกลางมันมีไส้ขาวๆเริ่มดีขึ้น
มีไส้
มีไส้
ถ้าทุกคนเห็นจะรู้ว่าสถานที่นี้นะคะ เขาใช้ถ่ายทำซีรีส์เยอะมาก ซีรีส์พีเรียดต่างๆนะคะ Kingdom ก็ถ่ายที่นี่นะคะ
นั่น เยอะอยู่นั่น
เรามา Royal Palace นะคะ Secret Garden Tour เริ่มบ่าย 3:30มาบ่าย 3:35ไป
นี่เรากำลังเดินไปนะครับ เป็นสวนลับฮวอนนะฮะต้องมีไกด์นำทางนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนกับจะเรื่องความปลอดภัยแล้วก็หลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ นี่คุณพี่ไกด์นะครับก็ น่ารักมาก
เขาอนุรักษ์ไงเหมือนเขาก็กลัวว่าปล่อยให้เดินแล้วอาจจะแบบ เหมือนเราแบบอาจจะทำลาย สิ่งที่เขาแบบตั้งใจไว้ใช่แบบว่า
หรือ ใช่ อาจจะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วเราไม่รู้อะไร
ใช่ใช่แบบธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็
ใช่แต่เย็นมากเย็นมากครับ
อู้ สวยมากร่มรื่นมาก
You can see that a little lower but wider building. It was a specific book storage building because all those books were made of rice paper, mulberry papers. Those papers really wicked the water, the humid weather of summer in Korea. Therefore, somewhere on the study place. This is one of the typical shape of a Korean maple tree. They were born to be green in the spring, and in the autumn season, it's going to turn out to a different color, from the orange, yellow, to the burning red too. Faded, and down here is burning red color.
และแล้วเราก็มาถึงจุดที่องค์รัชทายาทจะต้องมายืนครุ่นคิด คิดถึงนางเอก
ครุ่นคิด
ใช่ คิดถึงนางเอกอยู่ที่ท่าน้ำนี้ทุกวันทุกคืน ได้เป็นของจริงแล้วสวยมาก ไหนคุณชายไปยืนสิ ไปยืนไปยืน
ข้าว่านะ นางจะต้องไม่ชอบข้าแน่เลย
ตัดจบปึ้ง
Feel like falling deeper. Cold nights 난 너무 싫어. 기다리기
เขาจะต้องมากับไกด์ส่วนตัวนะคะ เพราะเขาจะเปิดเป็นรอบๆเนอะคือไม่สามารถเดินเข้ามาเองได้นะคะ เขาจะมีเวลานะ สามารถเช็คออนไลน์กันได้นะคะ ต้องออกจากสวนลับฮูวอนแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีรถเข็นเด็กนะคะ แล้วเหมือนถ้าไปต่อเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเริ่มอันตรายแล้ว เพราะว่ามันเป็นเขาเนินสูงนะคะ
เหมือนทางมันชันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยโอเคได้ งั้นเดี๋ยวเรา ออกกัน
널 다시 만났던 그날 하필이면 꾸미지도 않았는데
อันนี้เป็น mix เกี๊ยวแล้วก็ที่ดังอีกตัวหนึ่งก็คือตัว shrimp
ตอกบอกกี้
ใช่ อันนี้ที่ดังๆเนาะ
เกี๊ยวมันวอ
Hey, 몰래 다가가 놀래켜볼까.
ตอนนี้นะคะเราก็กินเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาเดินเล่นย่านอีกซองหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งเนาะ
ทุ่มหนึ่ง
อีกซองนนตอนกลางคืนก็คึกคักนะคะปกติเคยเห็นแต่ในรีวิวเขามาคาเฟ่กันตอนกลางวันเนาะด้านนี้ก็คาเฟ่เยอะค่ะ
ร้านชิคกันมาก
มีร้านนั่งชิลร้านข้าวหรูๆนะคะ ก็หลายร้านร้านที่ดังๆออกทีวีก็เยอะนะคะ เขาจะติดป้ายหน้าร้านเลยว่าเคยออกรายการอะไรมาบ้างนะ ร้านเกี๊ยวที่เรามากินน่ะ มันเป็นร้านที่อยู่ในซีรีส์เรื่อง Hotel Del Luna แต่ว่า
จากมันวอนมากิน
ใช่เป็นเกี๊ยวจามังวอนนะคะ แต่ว่าเรามากินที่สาขาอีกซอนดงนะคะ ก็มันเป็นคนละสาขากัน แต่คือรสชาติเนี่ยดีดีถือว่าอร่อยเลยแหละ จานหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ 7,000 วอนเนอะเริ่มต้นได้ 6 ชิ้นนะคะ แต่ก็อร่อยอร่อย คือบูมอะชอบรสไส้กิมจิมากเลย คุณชอบรสอะไร
ก็กุ้งชอบกุ้งเออกุ้งแบบว่ามันแน่นนะกุ้งมันตัวใหญ่มันแบบว่าเขาใส่เครื่องแบบเน้นๆอะไร
กุ้ง เอออร่อยอร่อยให้มาลอง ก็ใครชอบทานเกี๊ยวนะคะ ก็แนะนำร้านนี้กด และนี่คือฮงแดยามค่ำคืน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 
ไปยืมใครมาต้องคืน
และแล้วเราก็มาถึงร้านปิ้งย่าง top ประเทศไทย นั่นก็คือแซมาอึนชิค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 เก้น
ตัง
ของที่นี่เขาจะมีจัดเซตสำหรับ 2 คนสำหรับ 3 คนนะคะ
9,000 วอนนะครับดูซิว่าเมนูเหมือนที่ไทยไหม
9,000 วอน เยอะกว่า
เยอะกว่าเนอะ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เมียงดงแล้ว ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ เมื่อกี้เราจะกินร้านมิชลินที่มันเป็นร้านแบบ traditional อ่ะเขาบอกว่า 80 ปีเลย แต่ว่าพอเข้าไปในร้านเนี่ยเขาบอกว่า only beef คือมีแต่เนื้ออย่างเดียวเลย พอดีเรามีคนไม่ทานเนื้อด้วย แล้วก็มีเด็กด้วย เดี๋ยวเราจะหาร้านใหม่ พอเมื่อกี้พี่เมย์บอกว่าปิ้งย่างปุ๊บผมนี่ยิ้มเลย อันไหนได้มิชลินนะคะ
อันนี้ค่ะ
มันคือ
มันคือมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเกี๊ยวอะค่ะ เป็นนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น spicy noodle
เป็น คนชอบกินเกี๊ยวอยู่แล้ว
ก็อันนี้เป็น soybean noodle
โอเคครับ
แต่เห็นอันนี้คนกินเยอะเดี๋ยวจะสั่งอันนี้ด้วย
ตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟแล้ว
อันนี้เป็น spicy noodle ค่ะ เป็นซอสเผ็ด ตัวนี้เป็น noodle with dumpling ก็คือเป็น
dumpling
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นเกี๊ยวนึ่ง
อันนี้เหมือนอะไร เกี๊ยวนึ่ง
ใช่ ชามละ10,000 วอนเองนะ
มีคนเตรียมอร่อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย3 โมงนะครับที่เมียงดงอากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าก็โอเคนะครับมีคนมาเดินเยอะอยู่แล้วก็พวกร้านค้าก็เริ่มกลับมาเปิดคึกคักแล้วนะครับได้ยินมาว่าล่าสุดคือหลังโควิดเนี่ยเหมือนกับมันซาซาลงไปร้านปิดลงไปเยอะนะมันก็ปิดไปเยอะจริงๆนะ
ตอนนี้4 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่มอตโต้คาเฟ่นะคะ จะเป็นคาเฟ่ที่เห็นวิวโบสถ์ที่เมียงดงสวยมากนะคะ ตอนนี้ครึมๆนิดหน่อยนะคะ
คือมันเยอะอะ
เหมือนฝนจะตกแต่ว่าไม่ตกนะคะ ตอนนี้ 19 องศา
แล้วพยากรณ์ว่าไงเขาว่าจะมีฝนปะ
ไม่มีค่ะ เมียงดงจริงๆก็ปิดไปเยอะ แต่ก็ยังคึกคักนะคะ คนก็ยังเยอะ ร้านขายของกินเยอะนะคะ ช็อปส่วนมากจะเป็นพวกช็อปเครื่องสำอางกับรองเท้าจะเยอะ
มันเริ่มลงเยอะ เขาบอกไม่ตกอันนี้มันลงเยอะเนี่ยมันโดน
แต่เขาบอกไม่ตกเนี่ย 19 องศา 안녕하세요 สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ของเราอยู่เกาหลีมาวันที่ 4 แล้วนะ อากาศอยู่ที่ประมาณ 13 องศานะคะ ตอนนี้อากาศแบบแจ่มใสสดชื่น ฟ้าโปร่ง ฟ้าเปิดมาก เดินข้ามถนนตรงทางออก 9 สถานีรถไฟฮงอิกนะ เดินมาที่ตึกซัมซุงนะคะ เราจะมากินร้านที่ชื่อว่าโฟบิ ร้านนี้ก็จะขายเป็นเหมือนขนมปังแซนด์วิชเนอะแล้วก็เป็นเบเกิลนะคะ วันนี้ก็คือเริ่มหนาวๆแล้วนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านโฟบิมีอะไรให้เราทานบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Yeah. One step 달려와줘 like a 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에
ก็อันนี้นะคะเป็นเมนูเบเกิลแซนด์วิชของเขานะ จะมี volcano นะคะ จะมีตัวที่เป็นซิงเกิลกับเซต ความแตกต่างนี่คือเซตเนี่ยจะได้อเมริกาโน่ด้วย มาแล้วค่ะ นี่ตัวนี้สั่งเป็นเซตตัว volcano fig ไส้มันจะเป็นแฮม แล้วก็เป็นพริกหยวกนะคะ แล้วก็มีเหมือนมอสซาเรลล่าชีสนะ อร่อย อร่อยเหมือนกันนะ ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนกาแฟก็โอเคนะ กาแฟเกาหลีอะมันค่อนข้างจะจืด แต่ว่าร้านนี้ก็ถือว่าจืดน้อยกว่าที่อื่นอะอร่อยไหมคะในขอรีวิวหน่อยสิ
ขนมปังนี่กรอบมากๆเลย มันไม่ได้กินแล้วแค่เลี่ยนๆแต่ว่ารสชาติมันมีแบบหลาย layer เหมือนกัน
ใช่ใช่อร่อยมากนะคะ แนะนำให้มาลองนะ อยู่ตรงตึกซัมซุงตรงฮงแดนะคะ
และแล้วตอนนี้เราก็เรียกกำลังเสริมมาเพิ่มครับ โอ้โห สุดยอด
อันนี้
อันนี้
หน้าตาเปลี่ยนไปพอดีแอบไปฉีดปากมานิดนึงนะคะ
Flat white latte
อร่อยดีแต่เรารู้สึกว่ากาแฟจางที่นี่กาแฟจางทุกอย่างเลย
เพราะอะไรครับ
แต่ก็อร่อยนุ่มเพราะคนเกาหลีเขากินกาแฟเหมือนจะกินแทนน้ำเปล่าอยู่แล้วว่าเหมือนกับว่าเวลาเขามีอะไรนะเจอกันเพราะว่านะเจอตามคาเฟ่นะคะวันหนึ่งเขากินกาแฟวันหนึ่งหลายแก้วมากกาแฟที่นี่ก็เลยจะแบบเหมือนค่อนข้างจะแบบกาแฟจางนะคะไม่เหมือนแบบกาแฟที่อื่นอเมริกาโน่เย็นทั้งวันไปเลยค่ะ
เพราะอะไร
아침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 Blossoming yeah. 향기로운 달콤한 햇볕에 놓인 거리는 꽃 같아.
ตอนนี้นะครับเราก็นั่งรถเมล์สายหนึ่งขึ้นมาอยู่บนนัมซานโซลทาวเวอร์แล้วนะครับวิวสวยมากๆเลยแล้วอากาศเนี่ยก็เย็นมากๆเลยข้างบนคือจริงๆเขารักษาธรรมชาติได้ดีมากเลยนะครับ
ฉันคิดถูกหรือเปล่าที่ใส่บูทมาขึ้นเขา
<laughs> แล้วดู costume วันนี้ ตึง
ตึง
꽃 같아. 다 보고 싶지 않는데 말하고 싶지 않아. 빨리 사그러들까봐 어떡해. 그날부터인 것 같아. 내게 가까이 다가와 좋아한다고.
전망대까지 30초 소요되었습니다. It took about 30 seconds to the top. 감사합니다.
ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาที่ข้างบนสุดของหอคอยแล้วนะครับมันจะเป็น หอคอยกลมแล้วก็เป็นจุดชมวิวรอบๆแบบนี้ นะครับมันจะเห็นชมวิวรอบเมืองกรุงโซลเลยซึ่งสวยมากอันนี้มันจะติดแสงสะท้อนนิดนึงนะเพราะเรามาตอนกลางคืนแล้วแต่จริงๆบรรยากาศโดยรวมของข้างบนนะครับมันจะเป็นกลมๆเนี่ยเดินแค่นี้เลยเนี่ยเดินให้ดู รอบเดียวก็หมดแล้ว ปอดเหรียญ 500 วอน
นี่ 500 วอนนะคะ
ลงไปในกล้องตัวนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูว่ามันมีอะไรบ้างเอาเลนส์กล้องตัวนี้ยัดเข้าไปข้างในมันจะเห็นหรือเปล่าลองดู <laughs> ไปเลย
ไปแล้วนะ เริ่มไปเลยค่ะ
รอทำไม เห็น
เห็นปะ วิวหลักล้านปะ
เห็นจริงนี่ไงนี่ไง
หมุนสิหมุน
ทุกคนเห็นอะไรมั่งทุกคนเห็นอะไรมั่งอันนี้ทุกคนเห็นอะไรมั่งดูเองดิ
เห็นแบบใกล้มากคือซูมเห็นหน้าต่างตึกเลยเราอยากเห็น scope กว้างกว่านี้อันนี้มันแบบมันใกล้เกินมันกดซูมเอาตรงไหนหรอ
가로등 불빛 아래 너와 나 Blossoming.
Sorry this one ร้านนี้ได้มิชลินนะคะวันนี้เรามาเก็บมิชลินอีกแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านมันตอกนะคะ นั่งรถเมล์สาย 01 มาลงป้ายซิตี้ฮอลล์เดินมาประมาณ 5 นาทีนะคะ ร้านนี้ได้มิชลินสตาร์เมนูเด็ดของที่ร้านนะคะ จะเป็นขาหมู จิ้มกับน้ำจิ้มนี่แล้วก็มีเครื่องเคียงให้เยอะมากนะคะ ส่วนอันนี้มันเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆกับน้ำจิ้มเป็ดพะโล้ที่ไทยอ่ะนำให้กินกับกะหล่ำ
กะหล่ำลงเนี่ย
ตัวนี้ใช่เขามีกะหล่ำมาให้รสชาติน้ำส้มกระเทียม
Yes,
นี่จิ้มแบบนี้เลยแล้วก็กินนะคะ
do this.
มันจะมีความแบบกลิ่นดองๆนิดนึงแล้วอันนี้เขาให้ทุกโต๊ะนะคะ จะเป็นหม้อไฟเดี๋ยวให้ดูเกี๊ยวเป็นซุปเกี๊ยวนะคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราสั่งอีกอย่างหนึ่งจะเป็น noodle spicy เหมือนกับว่าจะต้องยำเองให้ดู อันนี้อร่อยลดความอ้วนก็ skip ร้านนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าดู แต่อร่อยจริงต้องมากิน อันนี้เป็นเมนูเส้นยำนะคะให้ถุงมือมาต้องยำเองนะ
เต็มตัว
เราเห็นคนเกาหลีโต๊ะข้างเขาทำแบบนี้
ไป
เพราะ
โอ้โห สวยงาม
Yeah. I've been just picking up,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  picking up pieces of you. Think about how can I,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  how can I keep with you? I've been just picking up, picking.
นะคะเมื่อเช้าเราไปที่ซูวอนมา ตอนนี้เราวาร์ปกลับมาโซลแล้วนะ วันนี้นะคะจะมีเทศกาลดอกไม้ไฟนะคะ ที่ยออีโดนะ ก็เทศกาลนี้ไม่มีมา 3 ปีแล้วตั้งแต่โควิด อันนี้เพิ่งกลับมาคือคึกคักมากคือคนเยอะมาก ตอนแรกเห็นก็แบบ ตกใจว่าจะไหวไหมคนเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ว่าพลุอ่ะเขาจะเริ่มประมาณ3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ประมาณ6 โมงครึ่งนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะอยู่ถึงไหมเพราะอีกตั้ง3 ชั่วโมงนึงแล้วคือคนเยอะมาก ใครมาตอนนี้ก็คือหาที่นั่งไม่ได้แล้วอ่ะ
지 몰라. Think about you all the time, baby. 아프지 마자 tonight. 전화하고 싶은 나. I've been sipping on the rocks, on the wine, let's just
นี่นะครับดูผู้คน มาดูพลุกันหมดเลย
Yeah. Just picking up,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  picking up pieces of you. Think about how can I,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  how can I keep with you? I've been just picking up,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  picking up pieces of you. Think about how can I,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  how can I keep with you? 우리 서로 좋아하는데 왜 안 된 걸까? 벌써
วิ่งอีกแล้วเหรอ ตอนแรกคิดว่าจะไม่วิ่งแล้ว
ไม่เห็นต้องวิ่งเลยแต่ว่าเราวิ่งเพราะว่าเราจะลงไป
อาโกเกือบไม่ทันแล้ว
อาโกมาทันคิดว่าโกจะมาไม่ทันซะแล้ว
ขอสามคำให้สุวรรณหน่อยค่ะ
รถเมล์โหด
ถึงเส้นชัย
โอ้โห
เส้นชัยไปครับธงสีเหลือง
มาถึงที่ป้อมฮวาซองแล้ว
มองสอดแนวอะไรเงี้ย
และเอ๋ชันมากนะครับ เขาเลยทำบันไดไว้ให้เดินเพราะชันจริง
ถึงแล้วร้านคุณพ่ออูยองอูนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ขายคิมบับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาขายอะไร ร้านน่ารักมาก
คือร้านมันจะประมาณ
차가운 네 공기조차 날 설레 게.